ค่อนข้างจะทรุดโทรมนะครับอยู่ใน อำเภอคุระบุรีจังหวัดพังงานะครับจากการสืบสวนจนแน่ชัดว่าที่นี่เนี่ย หนึ่งก็คือว่าทั้งหมดเนี่ยถูกบังคับนะครับไม่ได้สมัครใจเข้ามาทำงาน โดยส่วนใหญ่ก็จะหลอกว่าจะมาขายอาหารมาเสิร์ฟอาหารหรือมาขายขายเสื้อผ้านะครับแต่เมื่อมาถึงแล้วก็ถูกยึดพาสปอร์ตแล้วก็โทรศัพท์ต่างๆนะครับแล้วก็บังคับให้ขายบริการทางเพศ เด็กเหล่านี้ค่อนข้างน่าสงสารครับ บอกเขาบอกว่าได้ครั้งละประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับแต่จริงๆแล้วเงินไม่ได้เลย นะครับ นะครับ จนวันที่สิบกรกฎาคมก็ได้นำเรียนท่านอธิบดีขออนุมัติในการ ประสานงานกับสถานีตำรวจภูธรคุระบุรีนะครับในการเข้าไปช่วยเหลือนะครับก็จะเป็นสภาพซ่องที่ที่เราเจอนะครับ เมื่อเราช่วยมาเนี่ยครับสังเกตได้ว่าก็จะมีการยึดเรื่องของหนังสือเดินทางสำหรับบางคนที่มีนะครับบางคนก็เป็นพวกหลบหนีต้องหลบหนีเข้าเมืองมาก็พวกนี้จะยิ่งลำบากใหญ่ นอกจากนั้นสำคัญเกี่ยวกับเรื่องปัญหาการค้ามนุษย์นะครับก็ เราก็คงต้องทำงานอย่างเข้มข้นแล้วก็ต่อเนื่องนะครับเพื่อให้ประเทศไทยเรา ในสถานการณ์ปัญหาความรุนแรงในปัญหาเนี่ยลดลงนะครับ น้องคนอายุสิบหกปีเนี่ยก็ได้ร้องว่าพี่สาวนะครับถูก ในกลุ่มผู้ต้องหาทั้งสองคนเนี่ยเอาไปขายบริการทางเพศที่ภูเก็ตนะครับเราก็สืบสวนขยายผลจนช่วยอีกพี่สาวแล้วก็เพื่อนเขาอีก รวมเป็นสี่คนนะฮะที่จังหวัดภูเก็ตโดยร่วมกับสถานีตำรวจภูธรเมืองภูเก็ตนะครับ